เก็บตัวร้องไห้ไม่หยุด วงในเผยสภาพจิตใจแมท ภีรนีย์ หลังโดนโยงมือที่ 3ไม่นานมานี้เป็นประเด็นดราม่าวงการบันเทิงที่ชาวเน็ตติดตามและให้ความสนใจกันไม่น้อย กรณีปิดฉากรัก 5 ปีของซุปตาตัวแม่ อั้ม พัชราภา และนักธุรกิจหนุ่มพกประธานวงศ์ที่งานนี้มีนางเอกสาวแมท ภีรนีย์เข้ามาเอี่ยวโยงด้วย ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่ 3 จนเรื่องราวบานปลาย วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ความคืบหน้าล่าสุด สาวแมทก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังชี้แจงไปก่อนหน้านี้พร้อมระบุว่าวันนี้พี่เอพี่อั้มโทรพ่วงสายผ่านทางเพื่อนแมทมาเพื่อแสดงความขอโทษค่ะ ตัวแมทเข้าใจความเป็นไปและไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้น ได้ขอบคุณพี่ๆด้วยที่สุดท้ายแล้วเข้าใจค่ะ ทั้งนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ช่วยออกมายืนยันความจริง รักทุกคนนะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นใจและยื่นมือมาช่วยเหลือ เป็นพระคุณจากใจค่ะ ขอบคุณแฟนและครอบครัวค่ะ แม้ว่าต้องกระทบแค่ไหน แต่ไม่เคยปล่อยมือ ขอบคุณทุกคนในโลกออนไลน์ที่ไม่ด่วนตัดสิน มีสติและอยู่เคียงข้างกันท้ายสุดขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเข้าใจที่ส่งมา แมทได้อ่านทุกอันนะคะ ครั้งนี้ได้เรียนรู้และเติบโตไปอีกขั้น ต่อมาเรียกได้ว่าสารพัดปัญหาถล่มเข้ามาไม่หยุดจริงๆ สำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ ทั้งดราม่ามือที่ 3 อั้มและไฮโซพก รวมถึงเรื่องราวความสัมพันธ์กับหวานใจสงกรานต์เตชะณรงค์ที่จะดูระหองระแหงล่าสุดข่าวสดบันเทิงออนไลน์ได้ต่อสายถึงกวางผู้จัดการส่วนตัวของสาวแมทพร้อมถามถึงสภาพจิตใจของนางเอกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง โดยผู้จัดการเผยว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มสงกรานต์ก็ปกติดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะฝ่ายชายต้องดูงานที่เขาใหญ่เป็นหลัก ทางธุรกิจโรงแรมและร้านต่างๆ ส่วนแมทก็ทำงานอยู่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ พอเริ่มกลับมารับงานก็มีอีเวนต์มากขึ้น รวมถึงต้องกลับมาดูเรื่องธุรกิจสบู่ อาจจะมีงอนกันบ้างตามประสา แต่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ส่วนกระแสข่าวที่เกิด หนุ่มสงกรานต์ก็รู้สึกเป็นห่วง เพราะมันเลยเถิดมากเกินไป จำเป็นต้องออกมา เพราะมันไม่มีอะไรจริงๆ มันเป็นเรื่องไร้สาระ ถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ เขาก็ให้กำลังใจกันตลอดเวลา พี่เขาบอกว่าฝากช่วยดูแมทด้วยนะ เขาก็มีโทรคุยกันเป็นการส่วนตัวด้วย แล้วก็คุยกับกวางด้วยว่า ฝากดูให้ด้วยนะ ไม่ต้องร้องไห้